เคยเป็นไหมทุกวันหยุด ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี วันนี้เรามี 10 สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีมาให้ทุกคนรับชมกันด้วยนะคะ อุดรธานีตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ประกอบด้วย 20 อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบ้านผือ อำเภอบ้านดุง อำเภอเพ็ญ อำเภอกุดจับ อำเภอน้ำโสม อำเภอวังสามหมอ อำเภอหนองหาน อำเภอหนองวัวซอ อำเภอกุมภวาปี อำเภอหนองแสง อำเภอนายูง อำเภอศรีธาตุ อำเภอโนนสะอาด อำเภอไชยวาน อำเภอสร้างคอม อำเภอทุ่งฝน อำเภอพิบูลรักษ์ อำเภอกู่แก้ว และอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ที่ตั้งหมู่ 23 ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญแห่งหนึ่ง ที่อยู่ที่ตำบลบ้านเชียง ที่ทำให้ได้รับรู้ถึงการดำรงชีวิตในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ย้อนหลังไปกว่า 500 ปี แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ได้จดทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกเมื่อพุทธศักราช 2535 ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 16 ที่เมืองซานตาเฟ รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐ โดยผ่านข้อเป็นกำหนดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้เป็นมรดกโลก สวนสาธารณะหนองประจักษ์ ที่ตั้งเขตเทศบาลเมืองอุดรธานี เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมือง พื้นที่และบริเวณกว้างขวางหลายไร่ มีลักษณะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ล้อมรอบด้วยต้นไม้และมองเห็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองอุดร ไฮไลท์ที่น่าสนใจที่ทำให้หนองประจักษ์ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวคือ ตุ๊กตาเป็ดยางสีเหลืองที่ลอยโดดเด่นอยู่กลางน้ำ กลายเป็นสัญลักษณ์ของหนองประจักษ์ ศูนย์วัฒนธรรมไทย จีน ที่ตั้งเลขที่ 888 ถนน 39 ศาลเจ้าเนรมิต ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จำลองบรรยากาศแบบจีน เหมือนยกเมืองจีนมาไว้ใจกลางอุดร โดยสร้างขึ้นเพื่อเชิดชูองค์เจ้าปู่ย่าที่เป็นเคารพและศรัทธาของชาวอุดรและจังหวัดใกล้เคียง เป็นแหล่งในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวจีน ที่อพยพจากประเทศจีนมาพึ่งพระบรมโพธิสมภรณ์ในจังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ที่สงบ เย็นสบาย และสวยงามมาก
ชะโนด เป็นที่อยู่ของพญานาคและเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาล ปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุโธ และองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเทวี และปกคลุมด้วยผืนป่าคำชะโนดขนาดใหญ่อยู่ทั่วบริเวณ อีกทางด้านหนึ่งของศาลเจ้าปู่ศรีสุโธ จะมองเห็นรากต้นไทรขนาดใหญ่ ที่ชาวบ้านนิยมมากราบไหว้บูชาด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเดินไปถึงป่าคำชะโนด จะเจอกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบ่อคำชะโนด ตั้งอยู่กลางเกาะมีลักษณะเป็นน้ำที่มาจากใต้ดินพุ่งไหลอยู่ตลอดเวลา และน้ำไม่เคยลดแห้งลงเลย ระดับน้ำก็อยู่แค่ไหนก็จะอยู่ระดับนั้นไม่เปลี่ยน นิธิศาลเจ้าปู่ย่า เป็นศาลเจ้าของชาวจีนที่ใหญ่โตและสวยงาม มีสวนหย่อมริมหนองบัว บริเวณโดยรอบมีศาลชมวิวกลางน้ำสองหลัง บรรยากาศร่มรื่น และในศาลเจ้าปู่ย่าแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บรักษามังกรทองยาวถึง 99 เมตร ซึ่งใช้แสดงในงานทุ่งศรีเมืองในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี ทะเลบัวแดง ทะเลบัวแดงตั้งอยู่ในอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี อยู่ในบึงน้ำจืด บึงหนองหาน แหล่งน้ำธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลา พันธุ์นก และพืชน้ำจำนวนมาก โดยดอกบัวจะออกดอกมีปริมาณมากที่สุดในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ และค่อยๆ ลดปริมาณลงในเดือนมีนาคม เขื่อนห้วยหลวง เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีไว้ใช้สำหรับการเกษตร การประมง และการจ่ายน้ำเพื่อผลิตน้ำประปา เป็นแหล่งอาหาร สร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่น เขื่อนห้วยหลวงนั้น เมื่อมองจากสันเขื่อน เราจะสามารถมองเห็นวิวของแอ่งน้ำกว้างขวางขนาดใหญ่ ซึ่งบนสันเขื่อนก็จะมีถนนไว้ใช้สำหรับการสัญจรผ่านไปมา วัดป่าภูก้อน พระวิหารจะมีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ สมัยรัตนโกสินทร์ มีประตูทางเข้าออกสามด้าน ภายในวิหารจะถูกตกแต่งอย่างงดงาม และแฝงไปด้วยเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้า รอบๆผนังมีภาพพุทธประวัติและภาพทศชาติอยู่ อีกทั้งตกแต่งแบบภาพปั้นนูนต่ำ หล่อด้วยทองแดง ซึ่งเป็นภาพของพระพุทธเจ้าในองค์ชาติทั้ง 10 ชาติ ภูฝอยลม จัดให้เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เพราะมีทั้งแปลงปลูกสาธิต จุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวของเมืองอุดรธานี นอกจากจะได้ชมวิวของธรรมชาติสวยๆแล้ว ก็ยังมีสวนรวมพันไม้ 60 พรรษามหาราชินี อุทยานก่อนประวัติศาสตร์ และหุ่นจำลองไดโนเสาร์ โดยมีไดโนเสาร์ชนิดต่างๆ ขนาดเท่าของจริงให้ได้ชม รวมไปทั้งพิพิธภัณฑ์แสดงซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่จะมีรูปปั้นจระเข้และเต่าโบราณ แม้กระทั่งหุ่นจำลองและวิวัฒนาการของลิงจนกลายเป็นมนุษย์ หมู่บ้านคีรีวงกต หมู่บ้านท่องเที่ยวที่โอบล้อมด้วยทิวเขาเขียวขจีของอุทยานแห่งชาติน้ำโสมนายูง อันเป็นแหล่งก่อกำเนิดของน้ำตกห้วยพาง ลำธารที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในหมู่บ้าน ได้ใช้ประโยชน์ในการทำอาชีพเกษตรกร การท่องเที่ยวในหมู่บ้านคีรีวงกตมีเอกลักษณ์เด่นคือ ทางชุมชนจะจัดรถเสือภูเขา ลักษณะคล้ายรถอีแต๊ก พาหนะดัดแปลงจากภูมิปัญญาชาวบ้าน